หม่อมเจ้าจุลเจิม แสดงความยินดี เพียว อัจฉราพร คงยศนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังคว้าแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควันหลง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เอาชนะ จีน สามถึงสอง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สิบหกถึงสิบสี่ คว้าแชมป์ศึกลูกยางชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม มาครองได้สำเร็จ ถือเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ สาม ต่อจากครั้งล่าสุดที่ทำได้เมื่อปี สองพันสิบสาม ซึ่งก็เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา อย่างไรก็ตามหลายคนได้ออกแสดงความยินดีถึงความสำเร็จครั้งนี้หนึ่งในนั้นหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน ได้ออกมาแสดงความยินดีกับเพียว อัจฉราพร คงยศหัวเสาทีมชาติไทยได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าขอบคุณครับ อัจฉราพร คงยศนักวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยและทีมวอลเลย์บอลสาวไทยที่ได้มอบความสุขให้กับแฟนกีฬาชาวไทยและประชาชนคนไทยครับ หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน โปรแกรมต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคือการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายนที่ประเทศโปแลนด์